สวัสดีค่ะวันนี้น้อง Fahsai พามากินผักกรอบนะคะอู้แม่คะนี่เรียกว่าผักอะไรคะ
หมากอหย่างน้อบาทที่เนี่ย
ลืมค่ะ
หมากโทเละ
ฮะ ถั่วเละ
ภาษาอีสานก็ว่าหมากโทเละแล้ว
นี่ค่ะ อะไรไม่รู้แต่กรอบมาก
หมากอีหยังล่ะ ภาคกลางเรียกอะไรภาษากลางอ่ะ
หวานมากแล้วก็กรอบมากเลยนะคะ หมักทะเล
<laughs> ถามพี่น้องด้วยหมากอีหยัง
กรอบจริงๆ
แซ่บบอค่ะแซ่บบอ
แซ่บมากเลยค่ะ อันนี้กรอบแล้วก็หวานหวาน
อือหือ
อืม กีกีวี กีวีใช่ไหมคะแม่
อืม
ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ
อืม
เรามาลองกินกัน
เพิ่งเลิกเรียนพิเศษค่ะ
อืม อืมวันนี้วันวาเลนไทน์นะคะ
อืมดูดู
อื ม กีวี มีความอมเปรี้ยว
วาเลนไทน์อ่ะเขาเรียกอะไรเนี่ยมันอ่าความรักความรักล้น
วันแห่งความรัก
ค่ะความรักล้นจอเลยค่ะความรักล้นเลยค่ะ ล้นออกมาข้างนอกเลยค่ะพี่น้องค่ะไม่ค่ะลูก thank you ลูกหนูขับรถก่อน
ค่ะ
ความรักล้นจอค่ะพี่น้องค่ะ ล้นจอแล้วก็ล้นออกมาข้างนอกน้ำค่ะพี่น้องเสียพาค่ะ
ไม่ค่ะไปติดผมหนูแล้วค่ะหนึ่ง
อ่าเห็นไหมลูกเก็บออกดีๆนะคะ
ค่ะ
มาอย่างก็หนูแม่จำไม่ได้
หมักทุเรศ
<laughs>
อันนี้น่าจะเป็นฟักทองฟักทอง
จ้าลูก
ดูกรอบมาก
หมากอะไรนะแม่จำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้
อืมฟักทอง ฟักทองกรอบแล้วก็ มันความเหมือนฟักทองนี่เลยค่ะมันคือฟักทอง
ก็คือฟักทองเหรอคะหอมหวานไหมลูก
หวานค่ะแม่แต่ว่าแบบหนักทุเรศอันนั้นมันหวานกว่า
โอ้หมายังว่าพ่อหัวจักจำไม่ได้
จะลองกิน
จำได้แต่ว่าหมาโทเละแล้ว
นี่
โชว์สิคะโชว์
จัง แตงกวาค่ะ
มีอะไรบ้างใหญ่ๆ
นี่นะคะแตงกวา
หมาโทเละ
ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ โอ้
หมาโทเละค่ะพี่น้องค่ะ
มันมีเรื่องแล้วแม่
ก็นั่นแหละภาคอีสานเอิญหมาโทเละเด้ ยายคุณยายบอกเรียกอย่างนั้น แต่ว่าภาคกลาง
แตงกวาหวาน
จำไม่ได้หรอก เรียนรู้ภาษาอีสานไปแล้วกันเนาะค่ะเนาะ
หมักทั่วเลย
<laughs>
งงไหมแม่
ไม่งงค่ะลูก
แต่หนูงง
ไม่งงหรอกค่ะ
หมักทุเรียน
โอเคนะคะ
โอเคค่ะอันต่อไป นี่เห็ด นี่ค่ะเห็ด
เห็ดอะไรลูก
เห็ด เห็ดอะไรแม่
เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมพี่น้อง
นี่ค่ะ
yes เห็ดหอม
เห็ดหอมค่ะ เรามาลองกัดกัน อ่ะชิมชิม กัดบ่เข้า
คอยไปน้ำเน่
ติดแค้ว
ว้าย ติดฟันลูก
มันอร่อยแต่ว่ามันกัดไม่ได้
ระวังฟันนะลูกนะ ระวังฟันเรานะเพิ่งจะทำฟันมานะคะ
กัดไม่ได้ <laughs> เอาค้อนทุบเลยไหมแม่
<laughs> ไหนเด้อ
ได้แหละ อืมกรอบแต่ว่ามันแข็งไปหน่อยเกิดจะกัดออก มันมีความหวานฉ่ำๆค่ะ
แล้วลูก
กัดได้แป๊บเดียวหล่นหายไปแล้ว <laughs> กัดใหม่ค่ะ กรอบมากเลยนะคะ ติดแค่ว
ท่าทางน่าจะเมามันมากซะเหลือเกินนะลูกนะกรอบมากเลย
ใช่ค่ะ มันติดแค่วหนู
ติดแค้วพะนะ
อันนี้เหมือนข้าวโพดเลย
โอเคค่ะ
ด้วยความหอมของเห็ดแต่คล้ายๆข้าวโพด
โอเคลูก
เอ๊ะแค่ว
ความหอมแต่มันแต่เหมือนก็ก็หอมดีนะหอมหอมดีแบบนี้ว่าหอม
แข็ง ใช่ค่ะ
ได้กลิ่นเหมือนผักเลยลูก
อือฮึ
กลิ่นผักอ่ะเหมือนกลิ่นของจริงอ่ะ
ใช่ อันนี้คืออะไรคะแม่
จะเป็นมันไหมคะน่ะ
มันม่วงเหรอคะนี่ค่ะมันม่วง
ใช่ค่ะ ผักกี่ชนิดนะลูกนี่ไงมีผักทั้งหมดกี่ชนิดคะ
สิบสองชนิดค่ะ มีเห็ดแล้วก็มีบรอกโคลีมีกล้วย มีแตงกวา มีแอปเปิ้ล กีวี มัน แครอท แอปเปิ้ลเขียวค่ะ
เอ้าบ่มีผักกันที่มามีบ้างแล้ว
ไม่รู้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นนี่ ลองดูกันนะคะ สตรอเบอรี่อ่ะ ว่าไม่ใช่แอปเปิ้ล
โฆษณาเขาได้เด้อค่ะโฆษณาเขาได้เด้อค่ะกินผักกรอบค่ะแม่นบ่ลูก
ใช่ค่ะ อันนี้เหมือนเล
เอ้ยออกไป
จริงไม่ใช่หนู
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะลูกเดี๋ยวมามีขับรถก่อน รถเยอะมากเลยวันนี้
อืมติดแค่คนอีกแล้ว อืม แปรงสีฟันต้องเข้าค่ะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ยมีผักด้วยเขาบอกมีสิบสองนี่มันมีสิบสามนู่นน่ะ
นั่นแหละ
มีถั่วฝักยาว
ค่ะลูก
ถั่วฝักยาวด้วยนะคะ มันยาวหรือมันสั้นเนี่ย
นั่นแหละเดี๋ยวสวยอย่างนั่นแหละทำให้เข้าถึงห่อด้วย
กัดนะคะ อืมกระเด็น
อืม เมามันเลยค่ะพี่น้อง
ได้ความ
ความอะไรลูก
กรอบ
กรอบ
เอากระเด็น อือหือ
โอเค
เหลือแค่นั้น มีอีกค่ะ น้ำมันเหมือนค่ะมัน
เดี๋ยว
ลืมอย่างหนึ่งคนน่าจะชอบแครอท
เอาแครอทโอเค
สี สีส้มเลยกัดนะคะ
จ้ะ
แกะบ่เข้า
<laughs>
หักเอาค่ะ
แล้วเอา
โอเค อยู่ข้างในสิคะ
โอเคบอกท่านผู้ชมก่อนลูกวางเดี๋ยวโทรหาไดดี้ก่อนลูก
โอเคค่ะ โอเค
โอเคบ๊ายบาย
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ happy วันวาเลนไทน์นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย นะคะ